แล้วนี่ล่ะเป็นเปลี่ยนมากี่รอบแล้ว
ค่ะ เปลี่ยนไปรอบเดียวเบอร์เดิมที่เคยใช้อะคือใช้ตั้งแต่สมัยแบบเรียนมหาลัยเบอร์เก่าอะลงท้ายด้วยแบบ1122
อ๋อ
1122เป็นยังไงอ่ะ
แต่อยู่คนเดียวมันเรียกไม่ค่อยดี
เออเลขไม่ดี
ก็ใช่ไงทั้งชีวิตมีผัวอยู่คนเดียวอ่ะ
ซึ่งมันก็ดีแล้ว
แต่ปรากฏแต่งงานปุ๊บเลิกในเมือง
ไม่ก็คือพอเลิกแบบ welcome อย่างนี้เลย
ทำให้รู้ฉันจะสอนดาราเด็กเสมอ
ว่า
ว่าอย่าเป็นเหมือนดาด้า
ยังไง
แล้วพี่ด้าไม่เปลี่ยนเบอร์เลยเหรอ
เข้าใจ เปลี่ยนก็พอเริ่มมาทำงานเขาก็เริ่มทักว่าเบอร์นี้มันไม่ดีแล้วประกอบกับว่าก็เลยรู้สึกว่าเออได้เวลาเปลี่ยนแล้วแล้วก็เลยเปลี่ยนเบอร์ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งนั้นนะจำได้ว่าหลังจากเปลี่ยนอ่ะเงินก้อนใหญ่ก็เข้ามาเลย
สี่ตัวหลังคืออะไรจ๊ะ
5442
เลข4อ่ะมันเป็นเลขแห่งการเจรจา
อ๋อ
คือถ้าอาชีพที่พิธีกรเขาคุณดาด้าเนี่ยก็เน้นความเป็นพิธีกรเยอะนะครับ
ค่ะ
4ก็จะเหมาะแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงคนด้วยนะถามว่าทำไมผมถึงถาม4ตัวท้ายเพราะว่าเวลาเราดูเบอร์จริงๆอ่ะเขาก็จะเน้นที่4ตัวท้ายว่าไอ้4ตัวท้ายได้เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อตัวเรา
ค่ะ อืม อืม